สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะและมาพบกับป้าเอียดวันนี้ป้าเอียดจะพามาชมบอน สายพันธุ์ มีชื่อว่าแม่กุสุมานะคะวันนี้ป้าเอียดก็จะพามาชม บอนแม่กุสุมาและป้าเอียดจะพามา ชมโรงเรือนไม้ของบอนซี่ของบ้านป้าเอียดด้วยวันนี้นะคะ วันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนซี่มีชื่อว่าตะละแม่กุสุมา ใบของเขาจะเป็นสีชมพูกระดูกก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยลายเส้นไรก็สีชมพูหมดเลย แล้วก็ใบก็จะเป็นสีเขียวหูยาวใบยาวด้วยเนี่ยค่ะ ใบของเขาจะบาง เนี่ย แล้วลำต้นก็จะเป็นสีชมพูเป็นริ้วริ้วสีม่วง เนี่ยค่ะ วันก่อนของไปก็กอใหญ่นะ แต่ว่าเพราะว่าเขา ใบของเขาเริ่ม จะ เอี้ยวก็จะไปปักอ้วแล้วไปก็จะแยกออกมา แบ่งมาปลูกไว้ไหมเขาก็ขึ้นนอมา แบบนี้เลยค่ะ ตาละแม่กุสุมา ชื่อก็สวยใบก็สวย มีปลายที่เขี้ยวมานิดนึงก็ไปเย็ดเนี่ย ตรงนั้นคือเป็น ก็จะปลายเป็นที่เขี้ยวมากัน แล้ววันนี้ป้าเอียดก็พามา ชม บ้านหลังไม้ ของ น้องๆกันนะคะ ญาติน้องๆก็ย้ายบ้านใหม่กันแล้ว ย้ายถีย้ายบ้านแล้ว พาน้องๆย้ายบ้านคันวันนี้น้องๆก็ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ บนมันไปก็มีอยู่ไล่สายพันธุ์อยู่นะคะ ชมวันนี้ไปเย็ดพามาชม บอนสวยๆ แล้วก็ ชม โรงเรือน บ้านไม่คล้องน้องๆกัน บ้านไม้ ตอนนี้น้องบอนก็มาอยู่ ไกลธรรมชาติแล้วนะคะตอนนี้ พามาอยู่หลังบ้านล่ะ อันนี้คือร้อนทอง อันนี้เป็นบอนกระดาษเกี้ยวกระดาษดำหรือว่าสบู่เลือดบอนสบู่เลือดก็มี สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามาชมแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและพี่นายหัวยาได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องนายหัวยาด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย